สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักพาย่าว พ้อกันวันที่31ธันวาคมพ.ศ. 2565ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพา พี่พาน้องนะครับ มานั่งเข้าดาวพี่น้องนี่นั่งเข้าดาวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ของเฮานี่แหละครับ เดี๋ยวอีกจักน้อยใกล้ได้เวลาแล้วครับ อีกประมาณ10 กว่านาทีพี่น้อง เดี๋ยวมาพ้อกันเฮาก็สิได้ จุดพลุนะครับเฉลิมฉลอง อยู่ทงหน้านะครับอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ นะครับเดี๋ยวรอไปชมกันนะครับ ตอนนี้เฮาก็ ปิ้งย่างพี่น้องนี่ปิ้งย่างกิน นี่มาเด้อมาเด้อ ซ้ำรอเวลาครับพี่น้อง นี่เข้าดาวกันอยู่นี่แหละครับมื้อนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวมาพ้อกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปจุดพลุเฉลิมฉลองกันนะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศ หนาวเย็นนี่หลีครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> สั่นไปเหมือนล่ะครับมื้อนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ โต้ลมหนาวนำกันพี่น้อง เดี๋ยวอีกบ่กี่อึดใจนะครับเฮาก็สิได้เวลานับถอยหลังนะครับ ในการเฉลิมฉลองนะครับ ปีใหม่นะครับ2566ครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเฮาก็มา เฉลิมฉลองจุดพลุนำกันพี่น้อง มื้อนี้นะครับ นี่อยู่ทงอยู่ทาบรรยากาศเย็นคักพี่น้อง <laughs> ต้องใส่เสื้อหนาๆจุดไฟผิงแล้วครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวอีกจักน้อยนะครับเฮาก็สิได้ ฉลองกันนะครับจุดพลุต้อนรับปีใหม่กันนะครับ นี่ครับพี่น้องพลุของเฮาที่สิจุดมื้อนี้นะครับ เฮาก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเฮาก็ฝังไว้พี่น้อง
เลือกไม้เอานะเอามาสองไม้นี้
นี่ตอนนี้เฮาก็ได้ เอามา ฝังไว้แล้วนะครับ นี่พี่น้อง สามบังนะครับเฮาต้อง ขุด หลุมนะครับตั้งไว้ดีๆพี่น้องนี่มีสามบัง เดี๋ยวก็ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเฮาก็สิได้ เริ่มนับถอยหลังกันเลยพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิได้มานับพร้อมกัน 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Happy New Year พี่น้อง อ้าวหลบมานี่ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญรวยๆเฮงๆพี่น้อง ไปแล้วนะครับบังหนึ่ง จุดอีกจุดอีก
ตรงไหนเนี่ยมองไม่เห็นชนวน
หลบมาหลบมาจุดแล้วรีบออกมาไกลๆ นี่ครับพี่น้อง นี่ บังที่สองไปแล้วครับ เย้ นี่พี่น้อง เป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังจุดพลุครับ เอ้ อ้าวมาแล้วนี่ นี่พี่น้อง จุดซี่นะ อ้าวหลบใกล้ๆพี่น้อง <laughs> นี่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้จุด พลุไปแล้วเป็นการเฉลิมฉลอง ปีใหม่นะครับพี่น้อง ลมแห้งพี่น้อง ต้องระมัดระวังนะครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง โอเคเรียบร้อยครับพี่น้องเข้าก็ได้ จุดไปอีกบังหนึ่ง
เอามันลงมาเยี่ยวลูก
นะครับ
จะได้นอนละ
ท้องฟ้ามีแต่พลุแม่ดูดิ
เป็นหาบ้างพอดีพี่น้อง นี่ครับพี่น้องสวัสดีปีใหม่กันทุกคนนะครับพ.ศ. 2566 ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับได้มาฮอดแล้ว นะครับคริสตศักราช 2023 พี่น้อง เมื่อนี้ก็เฮาก็มาได้เข้าดาวพร้อมกันนะครับ ครับสำหรับปีเก่า 2565 ที่ผ่านมานะครับ สิ่งใดที่บ่ดีบ่งามนะครับ สิ่งที่บ่เป็นมงคล ก็ขอให้ ถิ่มไปขอให้ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับใน วาระดิถีขึ้นปีใหม่นี่นะครับ ก็ขออวยพรให้ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ บ่ว่าสิอยู่ ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศนะครับ ที่รับชมอยู่ก็ขอให้มีความสุข ความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เฮงเฮงรวยรวยตลอดปีพ.ศ. 2566 นะครับ และปีต่อๆไปนะครับพี่น้อง ก็โอเคนะครับ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ